เมื่อเวลา 23:06 น.วันที่ 9 กรกฎาคม พันตำรวจเอกนาวิน สินธุรัตน์ ผู้กำกับการสภ.บางละมุง พร้อมพันตำรวจโทศุภวัฒน์ ลัทธปรีชา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง และพันตำรวจตรีสุชาติ ดุษฎี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง พร้อมด้วยนายวรภพ คงธนจรัส ปลัดอำเภอบางละมุง ร้อยตำรวจตรีธงธวัช พลละคร รองสารวัตรสืบสวนสภ.บางละมุง และตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.บางละมุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ได้ทำการล่อซื้อขยายผล จับกุมพ่อค้ายาเสพติด คือนายศรันย์ หรือไมล์ อายุ 34 ปี ชาวจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมของกลางเป็นยาเสพติดประเภทที่ 1 ยาไอซ์ 3 กิโลกรัม และปืนไทยประดิษฐ์ขนาด 9 มม. เครื่องกระสุน 6 นัด ได้ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากได้รับแจ้งจากสายลับว่านายไมล์มีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชลบุรี จึงได้วางแผนล่อซื้อยาไอซ์ 1 กรัม ในราคา 500 บาท ซึ่งนัดพบกันที่ตลาดแห่งหนึ่ง ย่านตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา โดยเจ้าหน้าที่ได้ไปซุ่มดักรอบริเวณใกล้เคียงกับจุดนัดพบ เมื่อสายลับทำการล่อซื้อสำเร็จ จึงส่งสัญญาณให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตัวจับกุม ก่อนทำการขยายผลไปตรวจค้นที่ห้องพักแห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลบึง พบยาเสพติดเป็นยาไอซ์ 3 กิโลกรัม ซุกซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกหน้าบ้าน และอาวุธปืนไทยประดิษฐ์ขนาด 9 มม. เครื่องกระสุน 6 นัด ซุกซ่อนอยู่ใต้ชั้นวางทีวี จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน สอบถามนายศรันย์หรือไมล์ให้การรับสารภาพว่ายาเสพติดดังกล่าวเป็นของตนเองจริง โดยตนเองทำหน้าที่เก็บของหรือสโตร์ โดยปกติจะมีหน้าที่นำยาไปส่งตามบัญชาของลูกพี่ ที่สั่งให้นำยาเสพติดไปวางตามจุดต่างๆ ให้ลูกค้ารายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมารับไป เพื่อจำหน่ายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นนักท่องเที่ยว และนักเสพ แลกกับค่าจ้างเป็นเงินครั้งละ 4,000 ถึง 5,000 บาท แต่ครั้งนี้ได้แบ่งขายให้กับลูกค้ารายย่อย จึงถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจล่อซื้อจับกุม พร้อมอ้างว่าที่ตนเองทำไปนั้น เพราะต้องการเงินรักษาแม่ที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์และเลี้ยงลูกน้อยวัย 3 เดือน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบพบประวัตินายศรันย์หรือไมล์อายุ 34 ปี เคยถูกจับในคดียาเสพติด ยาไอซ์ 55 กรัม ในปี 2555 และเพิ่งพ้นโทษได้ประมาณ 3 ปี แต่ไม่เข็ดหลาบ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงได้ควบคุมตัว พร้อมของกลางยาเสพติด อาวุธปืนไทยประดิษฐ์ และเครื่องกระสุน ส่งพนักงานสอบสวนสภ.แหลมฉบัง เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
แต่ที่เราซื้อเนี่ย
กำหนึ่งเหรอ
ครับ
อืม
กิโลหนึ่งนะ
แล้วกิโลอะครับกิโลขายส่ง
ตกอยู่ประมาณ140,000ครับ
โลละ 140,000
กิโลละ 140,000
อืม
ส่วนเราเป็นพ่อค้ารายย่อยหรือว่าเป็นส่งอย่างเดียว
คือว่า มี
เราได้แบ่งขายบ้างไหมหรือว่ายกโลอย่างเดียวครับ
อืม
ยกโลอย่างน้อยครั้งนะครับไม่ใช่
ส่วนมากแบ่งขาย กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครอะครับ
คงจะเป็นพวกเที่ยวกลางคืนนะครับ
นอนมาดิ
อ๋อกลุ่มวัยรุ่นที่เที่ยวผับอะไรเงี้ยครับพี่
เดี๋ยวเขามา
ใจ
อ๋อฝั่งเขามา
อันนี้มาจากพม่า
อืม
เพราะมันจะเส้นสายกับมันแค่ตาก
เฮ้ย น่าเกลียดไป
วิ่งไปเอาเองเหรอครับพี่หรือเขามาส่ง
เปล่าครับมีคนมาส่ง
ห้า
ต่อครั้ง
ครับ
ทำไมถึงเลิกเดินทางนี้อะพี่
มันรู้ว่า มันไม่ดีครับเอาง่ายๆคืองานมันไม่ดีงานเหมือนรอเข้ามาตีกลับอย่างเงี้ยครับ
อืม งานไม่ดี
ครับมันเลยขายอื่นขายไม่ได้
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy